ต้องกล่าวสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาพบกับรายการการภูมิใจเกมเมอร์ไทยแลนด์เช่นเคยนะครับวันนี้ คุณทาโร่หรือพี่ทาโร่เขาไม่ได้มาร่วมรายการนะ เนื่องจากเขาไปทำธุระส่วนตัวนะฮะ แล้วก็มาอยู่กับแขกพิธีกรเช่นเคยนะ นั่นก็คือคุณ
สวัสดีฮะ มีภูฮะ
สวัสดีอะไรบอกคุณ
ปิ๊ง
นะฮะ ก็ แล้วก็ในวันนี้ เป็นวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ แต่ก็ เป็นวันเสาร์นะฮะผมคลิปนี้ท่านผู้ชมจะได้ดูวันจันทร์นะฮะ ก็ ต้อง รีบไปไหน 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 แล้วก็ผมก็ จะ มีโปรแกรมใหม่นะ เป็นโปรแกรมคำถามมาต่อไปนะฮะ แค่เพื่อนๆแฮชแท็กคำว่าคำถามมาต่อไปแล้วก็ ถามอะไรก็ได้ฮะ เป็นคำถามหรือจะถามอะไรเกี่ยวกับผม แค่นี้เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ร่วมรายการกับผมแล้ว นะฮะ แล้วก็ เช่นเคยฮะ ก็มาอยู่กันในแมป อะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่เป็นมินิเกมนะฮะ ก็ลีกนะ โอเคฮะ เป็นมินิเกมนะคุณหมีภูฮะร้อยผมภาค7สุด เสร็จก่อนได้ไหมฮะ อยู่ๆคุณเล่นคุณอะไรนี้แหละ
ใช่ฮะ
เนี่ยทาง นะฮะ ก็ด่านนี้ก็เป็นด่านของก่อนนะฮะ ก็ให้ทำภารกิจอะไรต่างๆนานาชนิด
ใช่
คุณหมีภูดูประตู ประตูล็อก คุณรู้เหรอให้ทำอะไร
ไม่รู้
รูมที่3นะฮะ รู้สึกว่าต้องหาสวิตช์ใช่ป่ะ
ใช่ฮะ อืม
จะเปิดกล่องที่อยู่ข้างในอ่ะ เนี่ยหน้าของกล่องนี้
คุณครับผมไม่เจอเลย
เหมือนกัน เอ้ยนี่ไง บล็อกเท่าเจอแล้วนะฮะ แล้วก็รูมที่4
อืม
แล้วก็ผมก็ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะฮะผมก็เริ่มไม่ค่อยจะสบายแล้วสิ ภารกิจต่อไปคุณมีผู้อะไรฮะ
เออเพิ่มนะครับ
บัตเทิลใช่ไหม
เออ
อยู่แถวนี้แหละ อยู่แถวนี้ ไม่เห็นละไม่เห็นอะไรดี นะฮะก็พยายามหาต่อไป กลับมาถึงตรงนี้ นะฮะ
เออคุณหาเจอยังนะ
ยังฮะ
ไม่เห็นเลย
มันมืดอ่ะ
มืดแล้วมองไม่เห็นเลย
ถ้าเกิดใช้สูตรโกงได้นะครับ อร่อย
รู้สึกว่าหายากแล้วนะ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ตรงไหนแล้ว คือห้องมันเป็นสีฟ้า ไหนว่ากล่อง
มันต้องอยู่แถวๆนี้สิ
เฮ้ยเจอแล้วคลิกมั่วเจอกล่อง โอ้โห
โอ้ย
very good สุดยอด โอเคคุณอยู่ไหนประตูโอเค คลิกมั่วเจอกล่อง ใครได้ทำไมคลิกมั่วเจอหลีกดิ หลีก หลีก
โอ้
ไป
ย
โอเคไปละ
เยอะเลย
รู้ที่ห้าเขาวงทีนะ คุณช่วยกันหาเร็ว
ผมว่านี้จะไปทางมั่วก็เป็นได้
ไปทางม่วงกันนะ มืดอีกแล้ว อยู่ที่สว่างแป๊บ ใครสร้างแบบนี้สร้างในมืดจัง ชอบมืดใช่ไหม
ใช่
หาประตูทางเข้าก่อน ประตูทางเข้าตะเกีย
ผมเจอแล้ว
ไหน
อยู่ตรงนี้ฮะตามชื่อผมมาเลย
เห็นแล้วโอ้โห
ผมนำไปคนแรกก่อนนะ
เดี๋ยวดิ อยู่ไหนอะ
เดินอยู่ไหนเนี่ย
ไปไม่ได้อะ อ๋อเห็นละ
หลัง
ด้านหลังอะพาผมไปดิอ๋อนี่
นี่แล้วก็เลี้ยว
มืดอะคือมันมืดอะ อ๋อนี่ไง ไปเลย
โอ้โห
ไปเลย อย่างนี้แหละฮะ โอ้ด่านนี้นี่มัน พระเจ้า
พระเจ้า
ใช้กระโดด ถ้าเกิดใช้สุดโกงได้ก็ เริ่มมาให้อย่างนี้ใครจะไปกระโดดถึง คุณกระโดดถึงมะ กระโดดไปให้ถึง
น่าจะให้ตกไปนะ
เออเนาะต้องให้คนหนึ่งไปเปล่า
ลองผมดิ
เดี๋ยวกระโดดไปเลย เลย
ติด
ติดอ่ะ
เดี๋ยวเอาคืนใหม่
ขี้โกงขี้โกงขี้โกงมืดเลยนะ
เยอะจริง ต้องเอาใหม่เลย
จ้า เอ้าอยู่ไหนอะ
อยู่หลัง
เอามาเอามาเดี๋ยวคราฟเองเดี๋ยวผมจะคราฟเอง
มีแค่สองอันนี้นะ
ฮะ
มันแถมมาให้
ไหนอะ ให้ผมดิ บอกว่าให้
กำลังเอาให้เนี่ย โยนไปนู่นละ
ให้ดี
อยู่นู่น
นู่นอยู่ไหนอ๋อ สองอันจะเริ่มแน่สี่อันนะฮะ ก็ ยากจัง เฮ้ยเฮ้ยโกงอะไรปะเนี่ย โอ้ โลแค่แน่ มือดิ
นี่เข้าไปได้แล้วเย้
ฮะ
ไปได้แล้ว
เดี๋ยว กว่าจะถึงดังนั้น กว่าจะถึง
เลือดผมเหลือรอดเดียว
ผมว่าใช้สุโกงได้ปะ เจนดีแล้ว เดี๋ยวตบนัดเดียวจอดซะเลย
โยมทำอะไรผิดหรือโยม
ไม่ถึงอ่ะ ทำไมของคุณถึง
กดไม่ได้
จูอ่ะ โกงได้เมื่อไหร่ ไป
เย
แต้่เจ็บที่ต้องรู้
ไม่เป็นไรครับผมรู้ทางอยู่
ว่าเขานั้นคือใคร อีกแล้ว ท่านผู้ชมฮะผมขออนุญาตนะฮะผมทนไม่ไหวฮะ อันนี้ผมขออนุญาตจริงๆฮะ ก็คือผมขอใช้กรงในด่านนี้ด่านเดียวฮะ แค่ด่านเดียวฮะ โอเคนะฮะ โอเคผ่านแล้วนะฮะก็
ผมต้องเดินไปคนเดียวยาว
ด่านนี้ไม่ได้ทำอะไรให้ทำอะไร ผมว่าต้องจบที่ในด่านนี้แล้วแหละคุณ
อืมใช่
มา คลาสสิกถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้นะว่าจะให้ผมเล่นอะไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ